สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมพงษ์จินดาบรรลัยยนต์สโลแกนซ่อมให้พัง วันนี้มานำทุกท่านมาชมเครื่องสำรองไฟเก่านะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับ มันมีประโยชน์เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ไม่อ้อมค้อมก่อนจะเข้าเรื่อง <coughs> ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วย มันมีประโยชน์อย่างไร เครื่องสำรองไฟคอมพิวเตอร์ โดยมากถ้ามันพังอ่ะมันจะพังที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่มันเสื่อมมันมีอายุนะครับ ไม่กี่ปีมันก็จะเริ่มเก็บไฟไม่อยู่ มันก็หน้าที่ของมันก็คือในเวลาที่เราเปิดขึ้น มันก็จะจ่ายไฟขึ้นไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ จ่ายไฟบ้านเนี่ยละเป็นสวิตช์ต่อไปที่คอมพิวเตอร์ แต่เกิดถ้าและขณะเดียวกันนะครับ มันก็จะชาร์จไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ลูกจะใหญ่กว่านี้นะครับ ลูกจะใหญ่ๆกว่านี้หน่อย ตัวนี้ 5 แอมป์เมื่อไฟดับปุ๊บ แบตเตอรี่มันก็จะทำการแปลงไฟจาก 12 โวลต์ให้เป็น 220 โวลต์เพื่อสำรองไฟก็ตามชื่อของมันนั่นแหละครับสำรองไฟภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ UPS ย่อมาจากอะไรไม่รู้ ช่างมันผมไม่เก่ง ผมไม่รู้ภาษาอังกฤษ รู้แต่ภาษาไทยภาษาอีสานลาวเขมรนะครับ ฉะนั้นก็หน้าที่ของมันก็คือตามชื่อเลยสำรองไฟทันทีที่ไฟดับมันก็จะใช้ไฟ 12 โวลต์แปลงเป็น 220 ในขณะที่ใช้งานปกติมันจะทำการชาร์จเก็บสะสมไปเรื่อยๆ เมื่อนานๆปีเข้านะครับ แบตเตอรี่มันก็เสื่อมสภาพบางท่านก็ทิ้งกันไปนะครับ ผมไปเห็นตามร้านของเก่ากองกันเป็นภูเขาเลยเยอะมาก บางทีผมก็ไปซื้อเก็บมา ตัวนี้เมื่อก่อนผมมีเยอะซื้อเก็บมา ตัวนี้มีคนบริจาคให้นะครับ ฉะนั้นการเสียของมันโดยมากจะเสียที่แบตเสื่อม พวกวงจรไม่ค่อยเสื่อมไม่ค่อยเสียนะครับ น้อยมาก ตัวนี้ผมแกะน็อตทิ้งไว้เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันด้านในครับนี่ครับ แต่ละเครื่องก็น็อตไม่เหมือนกัน หาวิธีรื้อเอา ตัวนี้น็อต4ตัว ผมแกะเตรียมไว้แล้ว เมื่อเรารื้อมาแผงวงจรมันจะหน้าตายังไงก็ช่างมัน แต่การทำงานมันหลักการเดียวกันก็คือสำรองไฟ ก็โดยหม้อแปลงลูกนี้ เมื่อเวลามีไฟบ้านมาหม้อแปลงลูกนี้ทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่เก็บไว้ แล้วก็จ่ายให้วงจร แต่ทันทีที่ไฟดับหม้อแปลงตัวนี้จะกลับหน้าที่นะครับ จาก 220 เป็น 12 จะแปลง 12 เป็น 220 โดยมีวงจรสวิตช์อินเวอร์เตอร์นะครับทำหน้าที่ขยายตัวนี้เป็นวงจรช่างมันไม่ต้องสนใจ เอาคร่าวๆ เวลาใช้งานมันต่อไฟ แต่ทันทีที่ไฟดับมันจะใช้แบตเตอรี่ต่อ พอดีผมไม่มีตัวที่ดีๆ มาลองให้ดูแต่ ถ้ามีตัวดีๆนะครับ เสียบไฟแล้วเปิดสวิตช์คอมจะติดขึ้น แต่ถ้าเราถอดปลั๊กไฟก็ยังจะติดเพราะสำรองจากแบตเตอรี่นั่นเอง แต่ตัวนี้ไม่มีจะลองให้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับขี้เกียจหาคีบก็เข้าใจหลักการ ว่ามันทำงานอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนวงจรของแต่ละยี่ห้อการวางยังไงก็ช่างมันแต่หลักการคล้ายๆกัน เมื่อเรารื้อขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นกล่องขันแบตเนี่ยลูกใหญ่พอสมควรนะครับ ตัวนี้ผมยกตัวอย่างผมมีตัวสั้น ปกติมันจะประมาณ 10 แอมป์ 8 แอมป์นะครับ ยาวขนาดนี้ 8 แอมป์ ผมขายของเก่าไปหมดละ ประโยชน์ของมันที่ผมว่านะครับ อย่าทิ้งก็คือ 1ทำเป็นตัวชาร์จได้ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ เราไม่ต้องไปดัดแปลงวงจรอะไรทั้งสิ้น ก็แค่เอาสายบวกลบที่ต่อกับแบตเตอรี่เก่านั่นแหละครับ มาต่อเข้ากับแบตเตอรี่ ก็เอาไปชาร์จได้เลย1แล้วครับทำเป็นเครื่องชาร์จ 2ทำเป็นตัวแปลงไฟอินเวอร์เตอร์ก็สำรองติดรถไว้อย่างนี้นะครับ เกิดฉุกเฉินอย่างนี้มันก็ไม่ได้หนักอะไรน้ำหนักประมาณกิโล บางตัวก็เบา บางตัวก็หนักขึ้นอยู่กับขนาดหม้อแปลงและก็ตัวถังตัวนี้ตัวถังพลาสติกก็เบาหน่อย เมื่อเราเรื้อออกมานะครับ มันก็จะมีสายเชื่อมแบตเตอรี่ แกะออกมาจะเห็นแบตเตอรี่ในนั้นนะครับ มันก็จะเสียบไว้นี่ครับ เสียบแบตเตอรี่ไว้ ขั้วบวก ขั้วลบ เราก็แค่ดึงออกมานะครับ แล้วก็ วิธีก็คือเรานำปากคีบมาต่อ ถ้าสีดำมันก็ลบสีแดงก็บวกนะครับ แต่ตัวนี้ผมไปเปลี่ยนสายแล้วพอดีสายดำมันหาย แค่นั้นเองครับ แค่เราต่อปากคีบมันจะกลายเป็นวงจรชาร์จไฟได้ทันทีเลยครับ ไปชาร์จไฟแบตเตอรี่รถ เวลามัน ไม่ติดไฟมันหมดอย่างนี้ทำเป็นฉุกเฉินสำรองได้นะครับสำรองไว้กรณีฉุกเฉินเราก็นำออกมาชาร์จได้ หรือ ไปแปลงไฟขึ้นเป็น 220 นะครับ เพื่อใช้กรณีฉุกเฉินใดๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นที่ในป่าในเขาจำเป็นต้องใช้ไฟเร่งด่วนเราก็ไปคีบแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ส่วนตัวนี้ นะครับผม เอาสายออก สีดำออกแดงทั้งคู่ จะรู้ได้ยังไงว่าในบวกลบใช้มิเตอร์คูณ1วัตต์ ถ้ามันถูกขั้วมันจะขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วแสดงว่าเส้นนี้ลบเส้นนี้บวก ถึงวิธีทำนะครับ ก็ หาปากคีบนะครับ ให้ใหญ่ๆหน่อยแบบนี้นะครับ มั่นคงเป็นแบบทองแดงยิ่งดี คู่หนึ่งดำแดง แดงเป็นบวก ดำเป็นลบก็ เอาปากคีบที่ได้นะครับ มาบัดกรีสายที่ถอดจากแบตเตอรี่ คู่นี้แค่นั้นเองจริงๆครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือหัวแรง ในกรณีไม่มีหัวแรงก็ปอกให้ยาวๆ แล้วก็พันให้แน่นหนาที่สุด แต่ให้ดีก็ใช้หัวแรงจะดีกว่าครับ เพราะว่า มันแน่นหนากว่ากันนั่นเองครับ บัดกรีเข้าไป ให้แน่นหนา ก็ใช้ความร้อนหน่อยเพราะเส้นมันใหญ่ครับ สายไฟควรจะเส้นใหญ่ๆไว้เพราะมันต้องใช้กระแสที่สูง การทำแบบนี้นำไปใช้งานเพียงเพื่อสำรองชั่วคราวนะครับ ไม่ใช่ว่าจะใช้นานจนแบตเตอรี่รถหมด หรือก็แค่มันใช้ของ เก่าที่มีให้เป็นประโยชน์โดยการไม่ทิ้งแล้วนำมา รีไซเคิลดัดแปลงใช้แบบนี้แหละครับ ก็ไม่ถือว่าดัดแปลงยาก แค่ถอดแบตตัวเก่าทิ้ง จากนั้นก็หาขั้วแบตเตอรี่ หาปากคีบนะครับ ไม่ใช่ขั้วสิ ปากคีบแบตเตอรี่ อย่างนี้จัดการบัดกรีก็แค่นั้นเองนะครับ ครับผมบัดกรีเรียบร้อย แดงกับดำ แดงบวกดำก็ลบ แล้วก็ผมใส่ท่อหดกันมันช็อตติดกัน ตัดลบคม เดี๋ยวมันจะแทงท่อหดออกมาช็อตกัน ส่วนด้านนี้มันมี รากฟันตัวเก่าอยู่ผมไม่ได้ถอดออก ก็เลย ไม่ได้ใส่ท่อหดจะพันผ้าเทปเอานะครับ ท่อหดเข้าไป แล้วก็ ใช้หัวแรงให้ความร้อนท่อหด มันร้อนมันก็จะหดลงยึดติดแน่น เรียบร้อยครับ จุดเชื่อมต่อแน่นหนา ส่วนตัวนี้พันผ้าเทปครับ แค่นี้แล้วก็ประกอบเข้าเจาะสายหาที่สายมันออก แค่นี้เราก็ได้ ตัวชาร์จแบบง่ายๆ ไม่ต้องมาทำอะไร แล้วก็ได้อินเวอร์เตอร์อีก 2 อย่างในตัวเดียว แบบง่ายได้ครับ เดี๋ยวไปลองดูกันแค่ต่อ ปากคีบออกมา ง่ายๆ แทนแบตเตอรี่ คราวนี้ในการใช้งานนะครับ ในกรณีที่ เราจะทำเป็นเครื่องชาร์จ ก็แค่ เอาปลั๊กไฟของมันนี้ไปเสียบกับปลั๊กไฟฟ้า ผมเสียบแล้วครับ เดี๋ยวผมลองวัดไฟดู มันจะมีไฟออกมาให้เราชาร์จแบตเห็นไหมครับ มันออกมา 14.2 โวลต์ประมาณโดยประมาณตั้ง DC 50 ประมาณ 14-15 โวลต์ แค่นี้เราก็นำไปชาร์จแบตได้แล้ว คราวนี้ในทาง กลับกันถ้าเราจะแปลงไฟ 12 โวลต์ ให้เป็น 220 เราก็แค่เอาปากคีบตัวนี้ไปคีบที่แบตเตอรี่ที่มีไฟ 12 โวลต์นะครับ ลบให้ถูกบวก กับบวก แล้วก็เปิดสวิตช์ มันก็จะมีไฟ ออกที่ด้านล่างด้านหลังปลั๊กตัวนี้ 220 โวลต์นะครับ แค่นั้นเองง่ายๆทำได้ 2 อย่าง กรณี จะชาร์จแบตนะครับ ก็ แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ไปคีบมันก็จะมีไฟ แต่ถ้าชักปลั๊กไฟออก มันก็จะกลายเป็นอินเวอร์เตอร์ เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในกรณีทั้งสองนะครับ เดี๋ยวไปลองกับรถยนต์ดูครับ สมมุติว่าเราติดรถไป ทิ้งไว้กระโปรงหลังนะครับ ถ้าเกิดฉุกเฉิน แบตหมด ไม่รู้ทำไงเราก็ใช้ตัวนี้ชาร์จได้ ก็โดยการที่ เราก็ แค่เสียบปลั๊กไฟขั้วบวกไว้ แค่นี้ แล้วก็ เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็ คีบชาร์จได้เลยครับ แค่นี้จริงๆ แค่นี้ก็คือไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ ถ้าเรา ต้องการไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็คีบ ให้ถูกขั้ว ดำลบแดงบวก ตัวนี้ไฟ ที่เข้า เครื่องสำรองเราไม่ได้ใช้แล้ว ไม่มีไฟบ้านนะครับ ผมจะลองเปิดพัดลมจาก 12 คีบให้ถูกเข้าอินเวอร์เตอร์ แล้วไฟมันจะออก 220 ไปหาอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เปิดสวิตช์เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์นะครับ นั่นเห็นไหมครับ พัดลมหมุนแล้ว จะกลายเป็น 220 โวลต์ทันที เดี๋ยวผมจะลอง เห็นไหมครับ หยุดหมุนแล้ว ใช้ได้นะครับ ไว้สำรองไว้ แต่ไม่ใช่ว่าจะให้ใช้งานเปิดพัดลมกันทั้งวันทั้งคืน แค่ใช้อะไรที่มันจำเป็นเล็กๆน้อยๆนะ เห็นไหมครับ หมุนอีกแล้ว พอ เอาออกมันก็หยุด ก็กลายเป็น 220 โวลต์หรือเครื่องใช้อย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาสว่านมาลองดู คราวนี้ ผมจะลองกับสว่านสมมุติว่า จำเป็นต้องใช้ไฟข้างทางกลางดงป่านะครับ เนี่ยจำเป็นต้องเจาะอะไรสักรูหนึ่งจำเป็นมากอย่างนี้ หาไฟบ้านไม่ได้นะครับ มันต้องเสียบไฟบ้าน เดี๋ยวผมจะเสียบกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับบีบ ไม่มี จะไม่มี นะครับ ต่อไป ผมก็จะคีบ สายลบ พยายามคีบให้แน่นนะครับคีบแล้ว เห็นไหมครับ ปลดออก โอเคไม่ติด พอเราคีบอีกที มันดีใช้ได้นะครับ สายตัวนี้ควรจะเส้นใหญ่ๆ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าให้นำตัวนี้ไปใช้กันทั้งวันทั้งคืน แค่สำรองใช้ ในกรณีจำเป็นนะครับ ในกรณีจำเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับ ยกแขนข้างเดียวก็ ได้ตัวถังพลาสติก หรือในบ้านก็ได้ไฟดับเราก็คีบให้แสงสว่างชั่วคราวรอไฟฟ้ามาทำไฟให้ติด เราก็ปลดได้นะครับ เมื่อไฟมามันก็กลับไปชาร์จนะครับ ไปเสียบ พอเราเสียบมันก็กลับชาร์จ ถ้าใช้ไฟหมด ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่จะ พลิกแพลงใช้งานนะครับ สมมุติว่าไฟบ้านดับ1 ทุ่มไฟดับอย่างนี้นะครับ บ้านมืด เราก็เอาตัวนี้มาคีบ เอาหลอดไฟเสียบติดสว่าง หรือติดละครจำเป็นจริงนะครับ ดูสักตอนหนึ่งก็ยังดีอย่างนี้นะครับ เราก็ เอามาคีบดูสักตอนหนึ่งก็ไฟมาอย่างนี้ พอไฟมาแบตตัวนี้หมด เราก็ เอาปลั๊กของตัวนี้ไปชาร์จนะครับเสียบมันก็กลายเป็นเครื่องชาร์จทันทีแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ท่านใดไม่อยากจะทิ้งนะครับ ก็ใช้ทำให้เป็นประโยชน์ ติดรถไว้ไม่เสียหายนะครับ ก็สงสัยสอบถามพูดคุยทักทายกันก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ช่องพงษ์จินดาบรรลัยยนต์ สโลแกนซ่อมให้พังนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ